เออ ขึ้นง่อยหลังกล้วยเลยมันก็นอนอยู่ของมันล่ะดิ
นอนประมาณ สองโกโจโกโจสองเลย
อีกก็
เดี๋ยวกันบนสองมานอนนั่นกายตามมันทนอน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  พอเดี๋ยวเขานอนกันเดี๋ยวมา
เออ
เขาก็ลงคมกันนี่สิล่ะ คุ้ยลุกขึ้นได้แล้ว คุ้ยลุกขึ้นหัวซ้อนพวกหัวคุณ กายฟ้าจะตอนขึ้นไปบนหัว ผมมีเนื้อสิว่า
พี่หอบรักแท้มามอบให้น้องแพรวา โอ้ดวงใจจ้าโปรดเมตตารักรักไว้ด้วย ที่ไม่รอแล้ว สัญญาเกิดมาไม่ รวยแพรวาคนสวย จงช่วยพิจารณา
ฮะ
จบแต่งไปเท่านี้แต่งไปเท่านี้
โอ้ย
หัวแต่แต่งหัวแต่แต่ง
โอ้ยเว้ย
โอ
หัวแต่แต่ง
้ย
ผู้ตีกอง
กำลัง สีซึ้งซึ้งซึ้งแล้วก็ซึ้งซึ้งซึ้งเดี๋ยวว่า
ผู้ตีกอง
คืออยู่โรงเรียนเนี่ยอยู่โรงเรียนเนี่ยซื่อหลายที่สุดที่รวบรวมมา อันดับแรกน้องแพรวาหลายที่สุดอันดับ
ซื้อนักเรียนหรือซื้อคุณครู
ซื่อนักเรียน
ซื้อนักเรียน
น้อง ครับน้องแพรวาหลายที่สุดอันดับสองน้องฟ้าใสอ
เพราะว่า
โอั
นที่สามน้ำขิงหลายที่สุดวันนี้
้ อืม
ก็เลยตั้งใจแต่งสามเพลง
ครับ
คือน้องคือแพรว่าน้ำขิงฟ้าใสวันนี้แพรว่าผมก็ได้ท่อนเดียว
ผมก็ได้ท่อนเดียว
เงานอนก่อน เอาซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่ละ
โอ้
โอ้ย
ย
ก้มหน้าก้มตาตีครับ
ตั้งท่าผ
โอู้
ออกลี้ลากับตั้งท่าสิออกจินตลีลาได้พอบ่หันไหม
ย จินตนาการเพ่งไปแต่ไหนมัน
ซึ่งว่า
วันทุกท้องใจเลยจินตนาการเนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ซึ้งซึ้งซึ้งเด้ขึ้นหัวมาดีเลยเด้อาจารย์เนี่ย
แต่ว่าซื้อคนแม่ดีๆตะกี้
ครับ
สมัยก่อนแต่พอแน่นอนนี่แต่ชื่อฝรั่งหมด
มีแต่สื่อฝรั่ง
ซื้อว่าไหนบ่อยเตะ
เออบอยนั่นบอยนี่นั่นบาดเบิดยังเพิ่นมากันไปดอก้
เออ โอ
ซุมื้อนี้ขันมาไทยมาไทยแล้ว
หันมาไทยแล้วกลับขึ้นมาไทยแล้ว
หันมาไทยแล้ว หันมาไทยแล้ว
แพร่ว่าฟ้าใสน้ำขิงยังไง
แค่ว่าแล้วเราผ้าใส่ผ้าเข้ามามันก็มีหมดเนี่ย
กลายเป็นซื้อท่านสมัยได้ปะเนี่ย
เออ
เออ
ลายไทยสินมีหมดเลย
เออเดี๋ยวเนี่ย
สินมีก็มีเลย
คือกะคือ มันไปสุดแล้วไปไกลแล้วบัดนี้ขึ้นมา
เออ เอาฮอนขึ้นมา
ขึ้นมา
อืมอืม
ย้อนขึ้นมาย้อน
อืม อืม
ย้อนขึ้นก็คือสมัยตะกี้
แล้วกี้เทศเสียงนี่คนฟังดีดี
ครับ
สูมือหันมาฟังเทศเป็นที่จังหัวเลยเนี่ย
อืม
เทศจังหัวมีเลยเลย
ครับ
จึงก็คณะจังหวัดขอนแก่นเทศประวานเพิ่นเทศไปจังหัวนะ
ครับ
โอ้ยคนโยมหัวอยู่จน
ยกหัวจนเลย จังนั่นน่ะตัวไม่สวัสดีพี่น้องเดี๋ยวพอเขาท่านสวัสดี
โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับวันนี้พ่อซุปเปอร์เน่าพร้อมลูกๆเด้อนะครับ
ครับผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีพี่น้องมาพร้อมด้วยอาจารย์ชัยศิลป์นาโหทุมคำให้มาพ่อพี่พ่อน้องมือนี้ในรายการมุมเมาม่วน ทางช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ชาแน
ชาแนล
ล
วันนี้เว่า
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ
เรื่องพระต่อได้
อ่า
วันนี้มีเด็กหน่อยที่ขึ้นรถกับผมเนี่ย
ขออภัยพี่น้อง
เอา
บ้านที่วัดเลย
เอา
แต่ว่าก็เป็นเพื่อนสาวดอก
ไอเลิฟยูพี่น้อง
เป็นเพื่อนสาวดอกลงในคลิปก็ดูดอก
ว่า
บัดนี้บ้านแกก็ติดกับวัดบัดนี้เขาก็จัดงานเขาจัดริบบิ้นจัดพาเฮ็ดพาสลวยมายังไงจัดโต๊ะเจ้ายี่เต็มจัดลำพิธีเต็มเจ้าเพิ่นจัดงานอย่างผมก็บ่รู้จักบัดนี้ถามว่า
ครับ
น้องแทนเขาจัดงานอะไรเนี่ย จัดกินเลี้ยงพระเท่านั้น กินเลี้ยงอยู่จัดกินเลี้ยงพระมา
เด็กน้อยเขาบ่จัก
อันนี้ตอบตามความซื่อของเด็กน้อย
บ้านมกศรีนี่เหรออาทิตย์สงสัยงานเรื่องมันนี่มั้งไง
ความไร้เดียงสาของเด็กน้อย
แม่น
เพิ่นก็สิเตรียมงานออกพรรษาส่วนตัว
เออจังได
การว่าจะกินเลี้ยงพระ
งานกินเลี้ยงพระก่อนนะว่า
โอ้ ช่วงนี้เป็นทอดเทียน
เราเทียนนั่นของท่าน
อ๋อเพิ่นจะเตรียมรับทอดเทียน
ทอดเทียนลงอุโบสถ
เพิ่นจัดผ้าจัดประดับ
เออ
ตอบด้วยความมั่นใจเลย
มั่นใจเลยงานกินเลี้ยงพระค่ะ ค่ะพร้อมหมดแล้ว
เพิ่นก็สิมองว่าเวลามีงานเลี้ยงงานหยังนำโรงเรียนก็สิมีการประดับผ้าประดับหยัง
จัด แมนทั้งจัดตัวจะอย่างไรเนาะ ก็ตอบถูกได้แหละ
ตอบถึงตอบถึงตอบถึง
เพราะว่ามัน เด็กน้อยมันบ่จักหลักศาสนาเนาะ เอาไป
กินเลี้ยงพระ ไม่มีหรอวะ
ใครก็
โอ้ยเนาะ น้องแท่น
น้องแท่นน้องแท่น
น้องแท่น
แท่นคุณ
แท่นคุณนี่คือ
แทนคุณ
เป็นผู้ชาย
เป็นเพื่อนสาว
โอ้เป็นเพื่อนสาวเป็นเพื่อนสาว ลูกสาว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 
ลูกสาวรับมาตั้งแต่อนุบาลแล้วเดี๋ยวนี้ป.1 ใหญ่ครับใหญ่ครับ
คือเฉิดฉายแววตาหน่อยเลย
แต่อยู่อนุบาลเดียวฟังได้เป็นบกปากบ่เว้าแล้วมือไปอุ้มเอา
ครับ
มันนี่พอขึ้นเมืองเด็กน้อยมันเร็วเลย
ครับ
ข้าวเดียวก็เร็วแต่มัน แต่ละมือมีแต่เรื่องมาขี้ซ้อมาต้องมาฟ้องเลย
จดไว้จดไว้
ยังดีก่อน
อย่าสอห้อง
น้าชัย อีปางมันแกล้งหนู
เออเออ
มันนั่นบ่ได้แก้
จดไว้ให้แน่จดไว้ให้แน่โอ้นี่คือความ ไร้เดียงสาความตาหักของเด็กน้อย
เนี่ย
บ่
ความซื่อบริสุทธิ์
วันลูกบักเกมบักเนี่ย
หลานแท้ๆเนี่ย
ร้านเนี่ยลูกบักเกมบักมันบักเกมยังก็บักเกมลูกบักเกมเนี่ย
บอมอ่ะ ลูกเกมอ่ะ
อีน้อยนะ
เออยี่เลยน้ำอยู่เนี่ย
เรียนน้ำนี่นี่นะ
เรียนน้ำอยู่หน้าบ้านเฮาว่างั้น
ว่าไงฝนไหลมันเอาเนี่ยมาลองน้ำนะ
เออ
ลองน้ำไหลมันแล่นน้ำกัน
เออ
มาแวะพ่อปูเง่าพอดี
เออ
มานั่งไก่ไข่หนาบางเขาเนี่ยปู โซ่คือนอนจ้าติ๋วไปเดี๋ยวนี้
เด็กน้อยอ่ะ หลาน
โอ้ยอีหลาเอ้ยมาถามผู้ใหญ่ เห็นหน้าเบิ่งเขาพร้อมเลย
เออ
อันเศร้าคือนอนยาติ๋วไปเดี๋ยวนี้
อุ้ย
โอ้ยนอน
คือว่าถามตอบคือว่าตอบถามต่อไปนะ บักเกมพอมึงเศร้าขี้หดเมียไปยอมกินวันแม่ไม่ว่า
ลูกบักเกมมัน
ลูกบักเกม
มือเบียด
บักเกมรู้สึก
นี่
บ่แม่นอีแม่มาเทียมสิพ่อ
ว่าแล้ว
บ่แม่นอีแม่มาเทียมหลาน
โอ้ยเป็นน้อยๆเนาะมันก็ได้3 ปีเนาะ นี่แหละมันเด็กน้อยซึ่งมันหัวไว้
ครับ
หัวท่านคนตัวเสมอเด็กน้อยเขาแต่ว่าบ่ หัวดีไว้ก็เหมือนไว้ในสมอง
แม่นบ่เอ้าเพิ่นว่าอีกล่ะ
สมองเหมือนไว้เห็นว่าบางคนก็เป็นบ่ท่านอายุ60ซ้ำเป็นอัลไซเมอร์
เบ้ยภาษาอังกฤษ
โอ้ภาษาอังกฤษตัวนี้
อัลไซเมอร์แล้ว
อัลไซเมอร์
คันบ่อีสานว่าเอาซุมือ
โอ้ย มันก็ลานแล้ววะ
ตอนนี้ว่าไงน้องคิมอีคิมอ่ะ บัดนี้พอเห็นมันโดนเด้อ
น้องขี้เมาเนี่ย
น้องคิมเฮาเนี่ยละ บัดนี้มื้อนี้มันไปส่งของกับพ่อขี่มอไซค์ นึกว่าบ่แม่นเห็นมันใหญ่คักอ่ะ
ครับ
มันใหญ่ไปกันโอ้ส่งเป็นสิวลายบัดนี้
เออ
เอ้าคือได้ยินข่าวว่ามักเบานี่ก็เลยวางสิได้ยินข่าวว่ามักเบา เลยว่าเสียงไงไงแม่
โอ้บ่เห็นหลานโดนแล้วอีนี่
เลยว่า
จักเดือนแล้วบุนี่
น้ำ
เขาเจริญเติบโตเร็วเล็กน้อยซุมื้อนี้เร็วเร็ว ในตามสมัยเป็นสาวแล้วบ่เห็นหน้าจักเสียพี่น้องน้องคิมก็ได้
สูงอาดลาด
นั่งเอกอันปั้นเฮาก็ได้
เพิ่นว่าล้นจบเป็นสิมาล่ำให้ปู่เพิ่น
ว่าอยู่ว่าอยู่
ส่วนจบมหาลัยมันสิบ่ท้อปลายไม้บ่ถึงสูงเท่านั้น เนี่ยแหละเพราะว่าหยังกะสั่งพี่ป้าน้าอาคือกันซุมื้อรักศาสนาเฮานี่ก็โอ้
ครับ
มาหลายเที่ยวเรื่องพานั้นพานี้ ศาสนาเสื่อมแท้
มันก็บ่เสื่อมดอกพอศาสนาก็ได้แต่ว่าผู้ที่มาห่มผ้าเหลืองน่ะบ่แม่นพระ คือบ่แม่นใจ บ่แม่นใจบริสุทธิ์ในการที่สิมาสืบศาสนาแท้คือบวชซื่อๆหรือว่าเอาผ้าเหลืองมาห่มเจ้าของซื่อ ซุมื้อนี่เขาบ่ใส่คำว่าอันนั้นเด้พอบ่ใส่คำว่าพระเด้
ว่า
ชายที่แต่งกายคล้ายพระ
คุณซุมาทำศาสนา
แม่นแต่งกายคล้ายพระอันม่วนนี่บ่แม่นพระม่วนนี่เป็นผู้ชายที่แต่งกายคล้ายพระ บ่แม่นพระ
พระแท้เพิ่น
บุ้ยพระอีหลีปาโธเพิ่นปฏิบัติ
บริสุทธิ์บริสุทธิ์พุทธ
แม่นครับมีหลายมีหลายมีหลายยังกราบไหว้
บ่ย่านพี่น้องป้องไปไปโทษ พระที่เรื่องบ่ต้องว่า
เจ้าภาพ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 ขออนุญาตพี่น้อง
ขออนุญาตด้วยครับเดี๋ยวไปรับงาน งานเขา นั่น
รับสายแล้วขออนุญาตพี่น้องรับสายจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อ รับสายเปิดโฟนให้พี่น้องฟังนำ
ฮัลโหล
ดีครับ
ครับไผน้อเนาะ
ผมไปเองสีแก้ว
ตาเอื้องโอ้ยังล่ะแม่งล่ะ
ไปจากสีแก้วนั่นเฉพาะสมบูรณ์คุณแดงไม่ว่าไป
โอ้มันมีนี่ล่ะมีคุณแดงหมดแล้วจังนี่ล่ะ
ตรงไหนแน่
เดี๋ยวล่ะเดี๋ยวก็แล้วอ่านรายการอยู่ล่ะข้าวเดียวเด้อ
ครับครับ
อ่านรายการอยู่ล่ะ
บ่แม่นมาจ้างหมอลำจ้ะ
โอ้อันนี้มันมาซื้อที่
โอ้เอา
ห่วยบุ้ย
ตัว
คือสิมันแต่มือนี่แม่
อันนี้ก็มาซื้อที่
เออ
ที่งาน10กว่าไร่มันจะขาย2.5 ล้านเขาเลยสนใจ
เขาเลยสนใจโอ้ ทางหน้าด้านหน้าทางนี้ติดถนน
ติดถนนดำ
ถนนทางลาดยาง
เคลื่อน
ติดถนนดำถ้าคุณติดถนนแดง
เคลื่อนยาง
ทางนี้ติดถนนดำทางคุณติดถนนแดงถนนดำคือถนนลาดยาง
ลาดยางบ่แม่นลาดยางซั่นนี่
แม่นยัง
เขาแก้ทางขายดู ทางเลยดำ
โอ้ยเนาะ ว่าเสียวสาระได้ก็ได้พี่น้อง
ก็จะมาเบิ่งแล้ว
มาเบิ่งแล้ว
ยังได้ขุดแดงขุดดำมันก็หายากกันแล้วขุดแดงขุดดำแต่นกก็เบิ่งยากเลยเหมือน หาขุดแดงขุดดำบ่ได้ใส่
มันบ่แม่นครุฑที่บินบ่แม่นพญาครุฑตา ประจำตาประทับตาประจำโฉนด
หลวง
ของหลวงคือคันครุฑแดงนี่ 100%
100% แต่ขุดดำไม่ยังเป็นกลางอยู่
ครับครุฑแดงนี่ 100% คือผ่านทุก ข้อบทกฎหมายฉลุย
ขุดจังนึงกับผู้ใหญ่บ้านก็ใช้ดีๆเด้ขุดมันเป็นก็ ของก็กระทรวงอิหยังก็ผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยมหาไทย
มาไทย
นั่นน่ะมันที่มี
แม่นบ่อาจารย์มหาไทยเนาะครับ
มีเขาขุดน้ำเอส
ครับมีตัวก็สัญลักษณ์ของ
ของหลวง
สัญลักษณ์ตาหลวงเนาะ
เป็นข้าราชการประจำ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านนี่เป็นผู้นำชาวบ้าน
ครับ
ไฟดูแลไฟปกครองเขาเอิ้นคันไฟมันตรงนี้มันไฟบริหาร
ครับ แม่นคือบ้านหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านต้องมีผู้ใหญ่บ้านปกครอง
แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านผู้นี้แปลกๆเลย
อย่างไหน
สอดื้อจะรอเกียงแหละ
ดื้อจะรอแกแรก
ดื้อจะรอเกียงแหละ
ดื้อแบบใดบ่
บ้านนี้ ว่า เฮียนหลังนั้นเขาแต่งงานกันไหม
โอ้
เฮียนก็เฮียนน่ะมันก็มีฝาบ่แอมเนาะ
ครับ
บ่ได้แอมก็เขาก็มีคอคุ้ยกับผูกไว้เนาะเฮียนน่ะ ผูกคุ้ยผูกหยัง เฮียนก็ ทั้งเทิงเนี่ยก็บ่แอมแต่ทางกลางๆสิ
อืม
คุ้ยก็นอนอยู่นี่นะ อีวันผู้นี้พัด สิไปซ่องมึงเขา
โอ้เสียประมาณว่าดูแลความปลอดภัยของหมู่บ้าน
ปลอดภัยเลย
สอดส่องดูแล
อยากเบิ่งว่าอีนี่มันผู้ดีผู้งาม
เออ
อยากให้ย่ำนอนมันอยากเอาแน่นอนเล่นอยากเบิ่ง
เฮ้ย
อยากซองมึงเลย
ภารกิจส่วนตัวตัวนี้
ทางเตะเป็นผาเก็บตองเนี่ย
เออ
ทางเทือกบัดสอดสโวยคนเนาะ
เออ
บ่มีหายังมึงหาโตกาแล้วหายังก็ไม่เลยเห็นแต่ห้วย
หาแนวง่อย
เรื่องว่าน้องง่อยซองมึงอะนะ
เออ
ว่ามันไม่เห็น
บ่มีแนวง่อยก็เลย
เลยเอาง่อยหลังห้วย
ง่อยหลังกล้วยพอดี
ง่อยหลังห้วย
กล้วยนอนอยู่แต่ลัง
นอนตารางพอดี
โอ้ยได้หมอ
ห้วยดำใหญ่แม่นั่นเขาหูห้วยเลยบ่ปากว่า
เออ ขึ้นยืนกับบ่ไอ้บ่ปาก
อีแรกก็ยืนมึงจะเข้าไปเลย ห้วย
ขึ้นง่อยหลังกล้วยเลย มันก็นอนอยู่ของมันล่ะดิ
นอนประมาณ สองโกโจโกโจสองเลย
ยืนก็
เดี๋ยวกันมึงสองมานอนนั่นกายตามมันทนอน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  พอเดี๋ยวเขานอนกันในบ้าน
เออ
เขาก็ลงคมกันนี่สิล่ะ คุ้ยลุกขึ้นได้แล้ว คุ้ยลุกขึ้นหัวซ้อนพวกหัวคุณ กายฟ้าจะตอกขึ้นไปคุณหัว ผมมีเนื้อสิว่า อีละมืออื่นอย่าลืมไปประชุมเด้อ
มันแก้เขินน่ะ
บ้านนี้ฆ่าคนนี้ มึงยิ่งมาฆ่า ผู้ผัวว่ามันอีนี่บ้าฟมวนในมือเนี่ยฆ่ามันนี่ไม่พอนะ
เออ
แต่น้ำเพียเอาเมียตัวบ้านแต่มาฆ่ากับผู้ใหญ่บ้านคุณมันมาฆ่ากับผัวมันเถอะ ผู้หญิงมันหงายเลยผู้ชายมันห่วงเนาะ
โอ้ยผู้ใหญ่บ้าน
เห็นแต่บาเหลียบยามยามอยู่ เสียกะจีเพิ่นน่ะ มืออื่นส่งชื่อเป็ดมืออื่นจะรู้ไปซุปเด้อ โอ้ มันมีแนวสิเว้า มือแนวสิบ้านนะ ค่ะ
ผู้ลูกบ้านก็ได้
มาบอกดึกแท้พะนะ มาบอกดึกแท้ค่ะ โอ้ พออีห่านี่ลูกมาเมียมัน ไทยในไทยในไว้ เรียนออกอีกบ้านไว้ จะเขาเอาเรื่องอ่ะ อีนี่เขาใจว่าบอกอีได้บ้านเรื่องบ่มีเรื่องนี่แล้ว
ก็เลยบ่มีเรื่องกัน
บ่มี อีนี่ก็ว่าผู้ใหญ่บ้านตั้งใจบ่ผู้ใหญ่บ้านไม่ดีดีค่ะที่เด็กไปได้มาบอก
ผู้ใหญ่บ้านดีเด่นตัวนี้
ดีเด่นตัวนี้
อุ้ย
เด็กไปเรียกมาบอกยังไม่ได้ไหม ป้าดมาขอก็พ่อเลยไปพอ ผู้ผัวนำบอกว่าสั่น
ว่าเมียบ่ม่วน
ว่าเมียบ่ม่วน แต่เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านพุ่น นี่แหละที่มา
ชูมือเราได้เนี่ยท้องไป
ตายแล้ว บอกไม่คือไม่ แต่พอเป็นบ้าคนเรื่องนี้ แต่ทำไมคุยละลายคุณแม่ โอ้
มันก็สั่งลุกขึ้นนอกห้วยก็ได้
เว้ย จะบอกถือขึ้นเนาะ
ต่างคนต่างตัวกะมะตัวนี้
ตัวขมาเลย โอ้
โอ้ยเนาะ
อันนี้ หมาบ้านถอสองเท่านี่ล่ะ บันเทิงกันนี่ล่ะ บันเทิง ถ้าประตูนั่น <laughs> ประตูนั่น หมาเขาบ่ได้บัด ยามเนี่ยบอกเจ้ายามเจ้าเนาะคนนั้นเจ้า มีปฏิกิริยาในแม่มีข้างมีหยังให้ในแม่มันจัง มีแต่ตัวรถอรรถรสตัว
ผู้ผัวว่าติ
อรรถรสอรรถรสผู้เดียว
บุ้ย
บอกเมีย
เออ
จะสั่งไปให้ตามเจ้าเขาว่าสั่ง
เออเออ
มันพวกเขาคุ้มแต่มัน หมานี่ยินไป ขวดประตูขวก วันมันเอินมัน หมาแปลขึ้นไปวู้ ว่ามันเอินไปกินเขาดีนะบู
เพิ่นเลี้ยงหมาไว้ในรังอ่ะ
มาตะลาหมาขึ้นในเงี้ยมาขวดประตูมันเขา นึก เฮ้ยอรรถรสโพดถึงไว้พะ ผู้บัวว่าอรรถรสโพดพะ
โอ้ยเนาะ
นี่ที่มามันอันนี้มันที่มาหันบอกไว้เนี่ยมันจะมาซ้ำซากเนี่ยกันว่าโดนอย่าครับว่าเขาบอกหยาบอีกเนี่ย
โอ้ย อวยอวยอวยพอ
มีอรรถรสในแม่ผมเนี่ย
เอาอวยพออวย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 
นั่นแหละครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพเด้อเมื่อนี้พ่อย่อก็เว้าทีละนักเพิ่นมาจังซี่เด้
ครับ
เพิ่นว่าศาสนาจ้อจันเด้ หันเข้าสู่วันเด้
ศาสนาเจ้าจันทร์หันเข้าสู่วัน
ฮักกันเอาไว้ดีกว่าสั่งกันเพิ่นว่า
แม่นครับ
คันว่ากินบ่จังคำพูนี่คำพูหยัง คำพูสร้างคำพูหยัง คำพูกาแฟ กัมพูชา
เออ
มันสู้ว่ากัมพูชานี่แท้เด้
ครับ
มันต้องเป็นกัมพูกาแฟแม่เถอะ นี่ล่ะก็อยากกันว่าคันได้กี่ฮักกันแพงกันมันก็บ่เป็นหยังเนี่ย
ครับ
คันว่าคันฮักกันแพงกันมันก็เจริญรุ่งเรืองเรื่องเดียวบ้านใกล้เคียงกันเพิ่นว่าบ้านใกล้กันอย่าสร้างกัน
แม่นตัว
พี่น้องอะสร้างกันสมอมีดฟันน้ำ เคยว่ามีดฟันน้ำ
มีดฟันน้ำ
ว่าขาด
บ่มีขาด
พี่น้องคือกันสร้างกันก็บ่เป็นบ่มมกันดอกกันฮักกันเอาไว้เด้อ วันขึ้นบ่รอดท่าปีเดือนบ่รออยู่ซะแล้วอายุเฮาก็บ่ยืนฮอดร้อยถอยเรื่องว่าเรียกว่าแจมัดจุแลลำนาจาต้านอยู่สยามมีป้ากันตั้งนาไปสู่เมืองสวรรค์เด้อไปอยู่สันบันเทิงค่ำคืนวันนี้มื้อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
ครับผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีอาจารย์เจ้าศิลป์นามหุทุงคำให้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนั่น